ถึงเวลาตัดมะเขือพวงแล้วนะจ๊ะ เดินมาสามก้าวก็ถึงละ อยู่ตรงบันไดพอดีเลย นกก็ช่างดีดีเนาะ ช่างคาบมาให้เรากินฟรี ไม่ต้องไปซื้อนะ อุปกรณ์พร้อมจ้ะ แก่แล้วต้องรีบตัดหน่อย อยู่มันตรงนี้นะ ซักผ้าตรงนี้นะ เอากะเพราตรงนี้นะ เออดีเหมือนกัน ไม่ต้องไปไหนไกล อีกต้นหนึ่งอยู่ไหนนะ อ้าวดาวเรืองก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้ะ สบายเหลือเกิน เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะ อยู่ข้างบ้าน อันนี้ก็คาบมาให้เราอีกแล้ว นี่ก็มะเขือพวง โอ้โห พอได้แกงเลยนะวันนี้นะ ดูซิดูซิออกดอกใหญ่เลย โอ้โห ช่อนี้สุดยอดเออเลย โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง อยู่มันใกล้ๆตรงนี้แหละ ตากผ้า อ้าวเก็บพริกหอมต่อเลยดีไหม เอาพริกหอมนี่ก็นกคาบมา โอ้ยบุญเนาะ ไม่ต้องปลูกกินเลย อันนี้ก็พริกจินดา ดีเหมือนกัน อันนี้กะเพราข้างบ้าน เดี๋ยวยอดบวบอีกสักหน่อยนะ นี่ก็ราวตากผ้า <laughs> วนๆกันอยู่แถวเนี้ย โอ้โห ดูช่อนี้สิ เดี๋ยวต้องรีบไปฝัดข้าวต่อนะจ๊ะ เกี่ยวข้าวแล้ว มัวแต่มาถ่ายวิดีโออยู่นี่แหละ เอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ